ไปอยู่บ้านเขาน่ะต้องช่วยเขาทำงานบ้านดูแลบ้านให้ด้วยนะลูกนะ กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจานแล้วก็ซักผ้าให้เขาด้วยลูกอย่าปล่อยให้หนูจอมเขาทำงานคนเดียวนะ เนี่ย เจ้าบ่าวนะแปลว่าอะไรรู้ไหม เจ้านะเขาหมายถึง ผู้ยิ่งใหญ่ บ่าวนะเขาหมายถึงคนรับใช้รวมแล้วเขาแปลว่าคนรับใช้ผู้ยิ่งใหญ่
จ้าย่า นี่คุณรู้ไหม ว่าย่าผมเนี่ย เป็นพจนานุกรมประจำบ้านเนินหมาน้อยเลยนะ
ข้าน่ะไม่เคยคิดเลยนะ ว่าจะได้หลานตะไคร้เนี่ยเป็นคนกรุงเทพแถมน่ารักอีกด้วย มา
อ่ะมามา
กินข้าวกัน
กินข้าวกันกินข้าวกัน มาเดี๋ยวล้างมือก่อน
เอาข้าวเหนียวไหมลูกข้าวเหนียวมา